ถ้าเกิดพูดถึง map One Piece แล้วเนี่ยมันก็มีเยอะมากๆนะครับผมสำหรับ Roblox นี้ มันก็จะมี map เก่า map ใหม่วนกันไปอะนะเมื่อหลายเดือนที่แล้วครับน้องๆครับพี่เนี่ยเพิ่งทำคลิปเกี่ยวกับ map One Piece ในตำนานก็ซึ่งจะเป็นแบบ map One Piece ที่เก่าๆแล้วก็คือคนเล่นเยอะมากอะไรทำนองนั้นนะเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะพามาดูอีก map นะครับผมก็คือ One Piece Millennium ครับผม โอ้โหโคตรเก่าบอกเลยใครทันนี่คือคุณแม่งแบบยุคโกดีโรเจอร์อะนะครับ <laughs> ยิ่งกว่านั้นก็คือสตีวันพีซนะครับผมวันนี้ทำคลิปไปแล้วไปดูกันได้นะครับผมทำไปประมาณ 2-3 map ได้นะที่เกี่ยวกับวันพีซเก่าๆนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่า One Piece Millennium มันจะเป็นยังไง ผมอ่านถูกหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ที่แน่คือคนเล่นเท่าไหร่ฮะ1คน <laughs> มันเคยเป็นแบบที่ดังมากๆเลยครับแต่คนกดไลค์ตั้ง 70,000 นะฮะแต่ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างทำให้ นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือเกมมัน ไปต่อไม่ได้นั่นเองอาจจะไม่ได้อัปเดตหรือว่าอะไรนะครับแต่เขาเขียนว่าอัปเดตโซน <laughs> โซนไหน <laughs> โซนไหนรอไปเป็นปีแล้วไม่เห็นอัปเดตเลยแต่ด้านล่าง description เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนไปทำแบบใหม่ ดูกันเป็นไงอันนี้คือแบบใหม่ของเขานะครับOne Piece Game อ๋อใช่เหรอผู้พัฒนาเดียวกันปะเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะว่าผู้พัฒนาเดียวกันหรือเปล่ายังไงใครรู้ก็คอมเมนต์ละกันเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเข้า One Piece Millennium <laughs> คนเล่น2คน จัดไปมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับต้องพูดไปก่อนเลยว่าเหมือนมันจะมีประมาณ2ภาคได้ ไม่2ก็3แต่ผมมั่นใจว่า2ซึ่งไอ้ภาค2เนี่ยมันเหมือนโดนแบนหรือว่าโดนอะไรสักอย่างทำให้ตัวเกมหายไปนะครับเหลือแค่ภาคแรกให้เรายังเป็นแบบฟอสซิล <laughs> ยังเป็นฟอสซิลให้เราได้เล่นกันอยู่นะครับเพื่อนๆโอเคมาครับผมตอนนี้ฮะเราแบบว่าอุ้ยมาแบบเก่าๆเลยนะโอ้โหโคตรคิดถึงเก่ามากใครทันเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะฮะน้องๆบอกเลยใครทันเนี่ยตึงจริง นะฮะไม่มีดงไม่มีแดดอ๋อมีอยู่นี่แดดตัวอะไรวะ อ๋อ spacebar 2รอบนี่ไง แล้วพี่แดดแล้วรัว <laughs> โอ้โหแล้วดูฮะเกาะนี่คือแบบคิดถึงมากนะเกาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเกาะอยู่ค่อนข้างใกล้กันเลยนะครับผมเหมือนตัวนู้นจะมีคนด้วยนะเพื่อนๆนะ ไอ้ตรงกลางนั่นคืออะไรวะ <laughs> ใครเขาลอยน้ำอยู่นะโอเคว่าแต่มันระบบอะไรยังไงครับพี่ตรงนี้มีอาวุธให้ซื้อนะครับเพื่อน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่คิดว่าในแบบวันพีซมีเยอะแล้วนู่นนี่นั่นนะครับผมตอนนี้พี่กำลังพัฒนาแบบ Hunter x Hunter อยู่นะครับยังไงก็เข้าดิสมากันได้นะครับผมฝากนะฝากหน่อยแปะหน่อย <laughs> แปะนิดนึงแปะนิดนึงเดี๋ยวจะแปะทุกคลิปเลยเดี๋ยวเลยนะ ตรงนี้มี quest ที่ทำนะครับเพื่อนที่ quest ศูนย์นี่ไงให้จัดการไอ้เจ้าพวกโจรนะครับผมนี่ขึ้น quest มาให้แล้วก็จัดการมาเลยเหมือน stat เนี่ยจะเกิดขึ้นจากการที่เราตีนะระบบคล้ายๆระบบมันจะคล้ายๆแบบOne Piece Legendary ที่ว่าถ้าเกิดยิ่งเราต่อยบ่อย stat ต่อยเราก็จะโหดขึ้นอะไรมองเนี้ย <laughs> ทำนองอะไรทำนองนี้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ ลองดู มาแล้วครับพี่ โอ้โหโคตรถึกแล้วคือมันไม่ตีผมเลยนะไอ้ bandit เนี่ย bandit พูดผิดเรียบร้อยหนึ่งต้องใช้9ตัวนะโอ้โหแม่ง เยอะจังวะถ้าเกิดว่าใครมี map ในตำนานแบบ map อนิเมะวันพีซหรือว่า map อื่นๆเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเล่นให้ดูนะเอาแบบย้อนวันคิดถึงกันหน่อยนะฮะฟาร์มง่ายมากนะครับมอนไม่ตีผมเลยครับ <laughs> มอนโคตรโง่เฮ้ยคนเฮ้ยสวัสดีเพื่อน oh my god อุ้ยมอนตีไอตัวนี้ตีไอตัวนี้มันตีไอตัวนี้มันตี ไม่โอเคสวัสดีเพื่อนเราขอผลหน่อยเฮ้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 ยเพื่อนโอ้โหตีโคตรแรงเอา คนก็มีนิดเดียวเพิ่งจะมาฆ่ากูอีกเหรอแม่มันช่างโหดร้ายเสียเหลือเกินนะครับผมมีเงินอยู่ 20,000นะฮะดาบนะมัน 10,000นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองหาเก็บเงินซื้อดาบดู แต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นภาค คือต้องบอกกันว่าผมเนี่ยมีรหัสที่เป็นรหัสหลักของผมอะสมัยเด็กกระโปรงอะอันนี้คือเคยเล่นแต่รหัสเนี้ยผมเล่นภาค2ซึ่งภาค2มันอย่างที่บอกมันโดนแบนนะเพื่อนแล้วผมซื้อโยรุมาแล้วอะครับผมโดนแบนแล้วผมไม่รู้แบบมันหายไปเลยโยรุผมก็หายไปด้วยอ่ะเดี๋ยวนะตายแล้ว quest หายเหรอโอ้เกม <laughs> ตาย quest หายเพื่อนๆฮะ โอ้ my god กูต้องทำ quest ใหม่ ก็ว่าอยู่ทำไมแบบเงินอะไรมันไม่ขึ้นเลยว่ะ เราห้ามสู้กับไอ้ตัวนี้หรือเปล่า ตัวอื่นมันสู้ไหมมันสู้หมดเลยนี่ แย่ครับงานงอกละ งานงอกแล้วทีนี้ เอาง่ายก็คือเราอะห้ามตายระหว่าง quest ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเกมแบบปัจจุบันก็คือตายแล้วก็ quest มันก็ยังอยู่นะบางเกมออกเกมไป quest ก็ยังอยู่นะอย่างแกนพีก็ยังอยู่นะ อันนี้ก็คืออย่างที่บอกมันเก่ามากๆนะครับผมระบบมันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยโอเค quest เสร็จแล้ว เราว่าได้เงินมาเป็น 3,900 นะครับงั้นเดี๋ยวขอ speedrun ฟาร์มไปถึง 10,000 แล้วเอาดาบมาให้ดูนะ เฮ้ยเพื่อนๆผมรู้แล้วก็คือ quest เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับผมก็คือ เราจะมี strength sword กับ defense EP ก็คือถ้าเกิดว่าเราเอา strength ใช่ไหมเราก็จะต่อยแรงถ้าเกิดเราเอา defense เราก็จะถึกขึ้นถ้าเราทำ quest เสร็จ ดีเว้ย เอ้ยนี่ work นะงั้นเราเอาเป็น defense ไหม เดี๋ยวลองเล่นค่า quest นี้ให้ครบนะครับดูว่าเลือดเราจะเพิ่มหรือเปล่า ผมก็ว่าอยู่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราต้องโดนตีถึงจะเลือดเพิ่มนะแต่เหมือนว่าอันนี้คือเราต้องรับ quest defense เราถึงจะ defense เพิ่มนะครับเพื่อนๆเก็บสมบัติก่อนฟึบอุ้ยได้โคตรเยอะ นี่เอาจริงมันต้องไปทำ quest ก็ได้นะเราแบบไปซื้อดาบหากล่องเอาอะ เฮ้ยเพื่อนเราได้ defense เอ้ยนี่ไงเพื่อนเราเพิ่มไป200เอาเรื่องเอาเรื่องก็ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะรับ quest defense แล้วก็เดี๋ยวไปหากล่องก่อนเจอแล้วเราจะมาเอาเงินไปซื้อดาบนะเพื่อนๆว่าแต่มันมี game pass ไปนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนสิโอ้ยมีโยรุ750 Robux มีเรือนี่ด้วยเรือมีฮอกนะครับผมทำไมต้องเป็นเรือมีฮอกอะ <laughs> มีทุกเกมเลยตอนนี้มีเงิน 7,000 นะฮะน่าจะทำ quest อีกประมาณ2 quest เราก็จะได้เงินครบแล้วเฮ้ยมีคนเดี๋ยวเฮ้ยพี่คนนี้เขาใช้3ดาบครับพี่โอ้บินไปแล้วผลแสงซะด้วย เฮ้ยทำไมคนเขาก็เข้ามาเรื่อยๆนะโอ้ newbie ฟาร์ม double newbie แยกล่าง <laughs> เรียบร้อย แล้วก็ไปซื้อดาบเลยแล้วก็เดี๋ยวทำ quest ดาบอีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยดาบคาตานะ จัดไป 10,000 อุ้ยตายเลย <laughs> ซื้อดาบคุณต้องตายด้วยวะ มาแล้วคาตานะเดสไหนคาตานะอู้ ชีด bro ชีด เว้ยมันเหมือนสตีฟวันพีชอยู่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า2แบบนี้แบบไหนมากกว่ากันนะ เดี๋ยวต้องย้ายเกาะไม่รู้ว่าต่อไปได้เกาะอะไรนะ โอ้ คาตานะตีกระจอกมากครับใช้หมัดตีเอา แล้วก็ใช้คาตานะตีอันสุดท้าย <laughs> เหลี่ยมเหลี่ยม เฮ้ย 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 เฮ้ยไปนะโอ้ยสายฟ้าผมไม่มีฮาคิตายแล้วชิบหาย ไม่มีวันตายแล้วเพื่อนใจเย็น เพื่อนใจ ก็ตามนั้นเลยนะครับเพื่อนๆครับผมว่าตา quest ก็หาย <laughs> เศร้าเกาะแรกไม่มี safe zone ให้ด้วยนี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนชิบหายเลยเนี่ย โอเคเพื่อนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็คือมาย้อนดูว่าเนี่ย map มันเป็นยังไงบ้างมีอัปเดตหรือเปล่ามีคนเล่นอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆแบบคิดถึงก็สามารถกลับมาเล่นได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ